แกออกไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามใจแก แต่ว่าเมื่อแกจะถอนตัวจากที่นี่ก็ต้องจ่ายค่าชดใช้เสียก่อนนะ แกคงไม่อยากมีชีวิตอยู่อย่างละอายใจหรอกใช่ไหมล่ะ
ถ้าว่าเจ้าสัญญาว่าจะไม่แตะต้องคนอื่นละก็นะ ข้าก็ยินดีให้เจ้าเอาอายุขัยของข้าไปเท่าที่เจ้าต้องการเลย
เฮ้ยนายพูดอะไรนะจินเบถ้าตายแล้วก็เป็นลูกเรือของฉันไม่ได้นะ
<laughs> อายุไขเป็นของโปรดของฉัน เข้าใจแล้วล่ะแกคงจะเกลียดฉันแล้วสินะ เพราะเกลียดมากจนทนอยู่ต่อไปไม่ได้ ก็เลยเลือกความตายสินะ แต่ว่าฉันไม่สงสารหรอก
โอ้จะเห็นอีกแล้วโซโพคาส
เอาละ ถ้างั้นก็จงเลือกซะ เจ้าคนโง่ เส โอ ไลฟ์
ข้าเลือกไลฟ์
มามะ
แบบนี้หยุดไม่ได้แล้ว
อย่าบอกนะว่าจินเบจะจบที่นี่นะ
<laughs> จงตายซะ เอ๊ะ
โอ้
Stay or life
วิญญาณของเขาไม่ออกมา ไม่จริงใช่ไหม เขาไม่กลัวหมามาแม้แต่มิลลิเมตรเดียวเหรอเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว ชายผู้ที่จะได้เป็นลูกเรือของราชาโจรสลัดในอนาคตนะ จะต้องเกรงกลัวสีจักรพรรดิไปทำไมกันเล่า
มาม้าชิงอายุไขมาไม่ได้
เมื่อไม่เอาอายุขัยของข้าแล้ว ข้าก็จะคืนจอกสาบานให้